สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาอยู่กันใน map Grow a Garden นะครับ และในวันนี้เราจะมาทำอะไรที่มันไร้สาระกัน แต่ว่าอาจจะมีประโยชน์สำหรับใครบางคนนะนะนั่นก็คือเราจะมาทำเชอร์รี่ยักษ์กันนะครับ โดยสิ่งที่เราต้องใช้เนี่ยมันก็คล้ายๆกับการทำผลใหญ่ผลอื่นนะนะ ก็คือเราต้องมี Basic Sprinkler Advanced Sprinkler Godly Sprinkler Master Sprinkler แต่ว่าที่เราจะต้องเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยก็คือ Berry Buster Sprinkler นะ นี่อันนี้เลยเป็นสปริงเกอร์ใหม่ที่เราจะสามารถ craft ใน crafting event ตรงนี้ได้นะ ส่วนอุปกรณ์ที่เราจะใช้เนี่ยก็ถือว่าหาค่อนข้างง่ายนะ ก็คือเราใช้เป็นองุ่น แล้วก็บลูเบอร์รี่ แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่ จากนั้นก็ Godly Sprinkler แล้วความสามารถของมันเนี่ยคือการบวกไซส์พวกองุ่น พวกบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ แล้วก็ Celestiberry ด้วยนะ ก็คืออันเนี้ยเป็น main หลักของเราเลยไอ้ Celestiberry เนี่ย แต่ข้อเสียเลยมันคืออยู่แค่ หนึ่งจุดห้า นาทีนะ เออไม่แน่ใจเหมือนกันว่า หนึ่งจุดห้า นาทีนี่หมายถึง หนึ่ง นาที ห้าสิบ วิ หรือว่า หนึ่ง นาที สามสิบ วิ อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันนับเวลายังไง แล้วก็เราต้องใช้เป็นสัตว์เลี้ยงอันนี้ด้วยนะ สัตว์เลี้ยงเจ้าเม่นเลือด ถ้ามีแนะนำว่าให้ใช้เลยนะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่แค่ว่าถ้ามีเนี่ยผลมันจะใหญ่มาก เดี๋ยวผมเอาสัตว์เลี้ยงที่เป็นแมวพวกนี้ออกก่อนนะ คือก่อนหน้านี้ฟาร์มแต่ Pollinate Mango เนี่ยใช้แต่แมว เอาจริงคือแมวนี่โหดมากนะ โหดแบบโหดมากๆเลยอะปั๊มผลไม้พวก moon ได้แบบสบายๆเลย เดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันนะ ดูมันเผินแล้วมันอาจจะไร้ประโยชน์นะ แต่ว่าถ้าหากว่าใช้เป็นเนี่ยความสามารถมันโหดมากนะ คือมันจะทำให้พืชผลที่เป็นจำพวกหนามเนี่ยขนาดใหญ่ขึ้น สอง เท่านะ ถ้าหากว่าเป็น Bush Hedgehog แต่ถ้าหากว่าคุณใช้เป็นเม่นธรรมดาเนี่ย มันจะบวกไปแค่ หนึ่งจุดห้า ไซส์อะนะ ก็ถือว่ายังเยอะอยู่ คือบวกเท่าแมวเลย คือเราไม่ต้องรอให้แมวมันไปนอนอยู่ตรงนี้เลย คือแค่เราวางลงสวนเนี่ยมันก็บวกไซส์ให้เราแล้วนะ แล้วประเด็นคือมันสามารถ stack ได้ด้วยไง มันเลยทำให้แบบมันโหดมากเลย อันนี้คือผมมี เม่นเลือดอยู่แค่สี่ตัวนะ คือไปหาแลกกับคนอื่นมา ผมไม่ได้ซื้อไว้เลยอะต้องไปหาแลกคนอื่นมาอีกที คือจะดีมากเลยถ้าผมมีเม่นเลือดหกตัว แต่แต่ใช้เป็นเม่นธรรมดาสองตัวไปก่อน อ่านี่ไง เห็นไหม ยังผมยังไม่ทันจะรดน้ำหรือว่าปักสปริงเกอร์เลยนะ มันมันโตแบบใหญ่มากเลยนะ อาจเป็นเพราะว่ามีแมวก่อนหน้านี้มานอนด้วยมั้ง มันก็เลยใหญ่ขึ้นแบบ โมโหลานขนาดนี้ นี่ยังมาทำแปะสปริงเกอร์เลย เฮ้ยรากมันจมดินแล้วนั่น เดี๋ยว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 รากจมดินแล้ว อันนี้อันนี้คือแบบแค่แค่ใส่เม่นอย่างเดียวนะ ยังไม่ทันทำอะไรเลย เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน เนี่ยเก็บไปได้ยี่สิบเอ็ดกิโล นี่ขนาดยังไม่ได้ปักสปริงเกอร์เนี่ยเอาล่ะผมต้องทำใจทำลายไอ้เชอร์รี่พวกนี้นะ ถึงแม้มันจะผลใหญ่ก็ตาม แต่ถ้ามันเก็บไม่ได้มันก็เอ่อไม่รู้ว่าผมคิดถูกหรือเปล่าที่ผมทำอะไรแบบนี้ ถ้าหากว่า ไปคลิกโดนต้นไม้นี่คือจมเลยนะ แบบ หายไปเลยนะ ต้นใหญ่มากเลย แบบใหญ่จนเก็บไม่ได้อะเพราะว่าผมต้องเก็บเม่นก่อน โอ้แล้วนี่มันอะไรเนี่ย ผมว่าผมต้องเก็บเม่นก่อนนะ ไม่งั้น โอ้โห ไม่งั้น อือหือ ไม่งั้นไม่น่าจะได้ปลูกอะไรแล้วตอนเนี้ย เก็บเม่นก่อน น้ำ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 มาก่อน โอ้ยอะไรเนี่ย หืมหืมไม่ต้องเก็บแล้ว เละหมดแล้วสวนตูเนี่ย เฮ้ยผมผมไม่อยากทำลายเลยอะผมหาที่ harvest ได้ไหมมันมันติดต้นไหนอะ ปัญหาเลยมันติดต้นไหน จะ harvest มันยังไงอะจะเก็บมันยังไง ผมเก็บไม่ได้ <laughs> เชอร์รี่แม่งใหญ่เกินไปโอ้แล้วนี่อะไร anti-bee โอ้โหจะเก็บผลใหญ่หนึ่งผลนี่กูต้องแก้ puzzle อะไรวะเนี่ย ไม่ได้ทำแม่งแล้วไอ้คลิปแล้วสอนทำเชอร์รี่อันใหญ่เนี่ยในเมื่อปัญหาแม่งเยอะขนาดนี้เปลี่ยน hitbox เชอร์รี่หน่อยไอ้ hitbox ในการเก็บเชอร์รี่เนี่ยมันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะมันไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยมันเลยเก็บไม่ได้แล้วแบบพอมันโตมันก็ไปอยู่ใต้ดินอย่างเงี้ยโอ้โหมันมันไปอยู่ตรงนู้นเลยเหรอ เนี่ย ชี้มันตรงนี้มันอยู่ตรงนู้น จะบอกนะว่า hitbox เชอร์รี่มันอยู่ตรงนี้
Later.
ถึงขั้นต้องรื้อสวนอ่ะ เพื่อที่จะเก็บไอ้เชอร์รี่พวกเนี้ยแล้วเชอร์รี่มันเก็บไม่ได้ด้วยนะประเด็น ต้องใช้ harvest คุ้มไหมเนี่ย แจนเทลได้โปรดแก้ด้วยไอ้เชอร์รี่พวกนี้มันมันใหญ่จนมันทะลุดินไปเลยอ่ะแล้วมันเก็บไม่ได้ โหนี่คือลงทุนรื้อสวนเพื่อจะเก็บไอ้เชอร์รี่ผลเดียวเนี่ย แล้วโอ้โห event working bee โอ้โห โอ้โหและนี่ก็เชอร์รี่ผลยักษ์อีกอัน ดูซิระหว่างมึงกับความอดทนของกูใครจะชนะยี่สิบกิโลยี่สิบกิโลนี่ยังไม่ถึงครึ่งของไอ้นี่เลยนะเนี่ย โอ้โหกูเปลี่ยนชื่อคลิปใหม่ดีไหมเนี่ยเชอร์รี่ยักษ์ใหญ่จนสวนพัง มันมันใหญ่จนสวนพังจริงๆเนี่ยมันเก็บไม่ได้เลยโอ้โหกูจะเก็บยังไงเนี่ยเอ่อ trowel อยู่ไหน trowel อยู่นี่ นะลองเลื่อนเลื่อนหาดูมีตรงไหนย้ายได้ย้ายไม่ได้
Later.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเหมือนเหมือนจะ นี่ไงเออได้แล้วโอ้โห โอ้เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดกิโล โอ้โหกว่าจะได้ครึ่งชั่วโมง ก็แก้ภาษาครึ่งชั่วโมงโอ้โหโคตรใหญ่ โอ้มันโอ้มันมันใหญ่กว่าเมลอนผมอีกแล้วเนี่ยว่าได้ของไปอวดแล้วโอ้โหนี่อันนี้มันไม่ได้ติดกลายพันธุ์อะไรเลยเนี่ยแค่แม่เลือดกับแมวที่บังเอิญมานอนใส่ถึงกับขั้นต้องรื้อทั้งสวนอ่ะแต่ว่าไปผมขอลองเช็คราคาหน่อยว่ามันราคาเท่าไหร่ลูกใหญ่ประมาณเนี้ย สิบสองล้านโอ้โห ลูกธรรมดาสิบสองล้านนะแล้วถ้าเป็นสาม mutate มาตรฐานนะก็จะเราก็จะมีเอ่อ frozen frozen คูณแปด frozen โดน nerf เหรอไม่เหลือแปด โอเคผมไปกดเครื่องคิดเลขในมือถือมานะเอ่อในเครื่องคิดเลขในคอมตรงเนี้ยมันแปลเป็นอย่างอื่นนะคือในโทรศัพท์เนี่ยมันราคาหนึ่งแสนล้านเลยนะคือแบบเยอะมากๆเลยอ่ะยังไม่ได้ติด mutate หรืออะไรเลยอ่ะแล้วแบบเป็นธรรมดาสาม mutate มาตรฐานอ่ะไม่ได้ติดโกไม่ได้ติด rainbow อะไรเลยอ่ะเราเลยเนื้อหาคลิปไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เอาล่ะตอนนี้ผมก็ย้ายสวนเกือบเสร็จทั้งหมดแล้วนะนี่เหลือแค่ไอ้ตรงนี้ตรงสุดท้าย แล้วเราก็จะเก็บไอ้พวกนี้ให้หมด แล้วก็เดี๋ยวผมเอารหัสรองมาปัก master เลยนะเพราะว่าไอ้รหัสเนี้ยมัน master ใกล้หมดแล้ว เอาล่ะเท่านี้ก็น่าจะหมดแล้วเดี๋ยวเราเตรียมของก่อนดีกว่า ของที่เราต้องมีก็แน่นอนสปริงเกอร์ทั้งหลายส่วน master ก็อยู่ในรหัสรองตรงนี้นะนี่ยืนทื่อๆตรงนี้เราก็จะทำการ ปัก advance มาก่อน สองชิ้น นี่ ปัก godly สองชิ้นไม่รู้จำเป็นเปล่าแต่ปักไปก่อน advance สี่ชิ้นให้มันทั่วมุมแล้วก็เอารหัสรองเนี่ยมาปัก godly ฟึบ นี่ปักไปเลยหนึ่งอันถาดรองเราปัก godly ไปแล้วเออแล้วก็เดี๋ยวเราเอาเจ้าเม่นวางไว้ด้วย ไอตัวที่จะทำให้สวนเราแบบว่าระเบิดเลย ระเบิดระเบ้อนี่ปักไปสองอัน แล้วก็ทีนี้ก็ไล่เก็บเบอร์รี่ที่มันเล็กๆออก เก็บเก็บเก็บไป แล้วก็เตรียมดูสวนเราเละได้เลย ให้รีบเก็บเลยนะเพราะว่าไอ้สปริงเกอร์เบอร์รี่เนี่ยมันอยู่ได้แค่หนึ่งนาทีห้า หนึ่งจุดห้านาทีคือก็ไม่รู้ว่ามันนับอะไรยังไง อาจจะเป็นหนึ่งนาทีสามสิบวิมั้งเพราะมัน หนึ่งจุดห้า นาทีผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันนับเวลาอะไรของมันอ่านี่อันนี้เริ่มเห็นแววใช่ไหม อ่าเริ่มเห็นแววบ้านพังแล้วใช่ไหมเออเดี๋ยวเราจะกลับมาภายในอีกหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวออกเกมตอนนี้เลยแล้วจะกลับมาดูกันว่าบ้านเรามันจะพังแค่ไหน
Later.
เอาล่ะตอนนี้ก็กลับเข้ามาจอยนะดูสิว่าไอ้เจ้าผลเชอรี่ของเราเนี่ยมันจะโตแค่ไหนละไม่รู้ว่าจะโตจนสวนพังเลยหรือเปล่า โอ้แล้วตอนนี้ไข่แมลงขายด้วยเฮ้ยไข่แมลงขายสองอันภายในหนึ่งชั่วโมงเฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งเจ๋งเอาล่ะไปครับของแล้วมาเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าไอ้เชอรี่ของเราเนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหนกันเชียวเอาล่ะผมจะหันหลังไปภายในสามเอ๊ะเมื่อกี้เห็นปิ่มๆแล้วหันหลังไปสามสอง หนึ่ง ฟึบ โอ้โห วันนี้มันอะไรเนี่ยโอ้แล้วมันติด pollinate แล้วเราเห็นสแกนตรงนี้เลย หูอันอันนี้รากแล้วเนี่ยจำไอ้ตรงรากตรงนี้ได้ปะไม่ใช่รากดิจำพุ่มไม้ตรงนี้ได้ปะตอนแรกมันเป็นพุ่มไม้ประมาณตรงนี้นะจู่ๆมันพุ่งมาอยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้โหแล้ว bug egg ตรงนี้ผมยังอยู่ใช่ไหมเออยังอยู่มันกลายเป็นเนินภูเขาไปแล้วอะตรงเนี้ย <laughs> ผมทำอะไรลงไปกับบ้านตัวเองเนี่ยไม่ใช่บ้านคือมันเป็นสวนอะแต่ติดเรียกบ้านตลอดเลยเออเรียกว่าเป็นบ้านแล้วกันเออโหนี่ติด pollinate โอ้ติด pollinate รัวๆอยู่ตรงนี้ <laughs> โคตรใหญ่มันใหญ่กว่าดำดินไปแล้วนั่นน่ะแต่ถ้าผมเอามาเทียบกับไอเนี่ย เอามาเทียบกับขนาดโอ้โหเอามาเทียบกับขนาดเจ็ดสิบกิโลคือมันมันเล็กกว่าเลยนะเนี่ยเนี่ยลองเทียบแล้วเนี่ยมันเล็กกว่านะบอกเลยถ้าผมมีไอ้เม่นเลือดพวกนี้ประมาณสักแปดตัวน่าจะใหญ่กว่านี้เยอะเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่ามันทะลุมาอยู่นี่ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันจะใหญ่ขนาดนั้นนะคือเชอรี่ที่ผมถืออยู่เนี่ยไอ้เจ็ดสิบกิโลเนี่ยมันยังถึงแค่ตรงนี้อยู่เลยนะ เนี่ยมันทะลุมาถึงนี่เลยอะ จะใหญ่เลยขนาดนั้นนะ <laughs> ใหญ่เวอร์ชิบหายเลย คือตอนนี้ไม่รู้จะพูดแล้วแหละนอกจากว่าโหใหญ่มากๆโคตรอูมเลยอ่ะอานะผมคิดว่าคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละมั้งคือผมคาดไม่ถึงเลยนะว่ามันจะใหญ่ได้ขนาดนี้อ่ะถ้าเขาแก้เรื่อง hitbox ในการเก็บเกี่ยวผลเชอรี่เนี่ยมันจะดีมากนะเพราะว่า hitbox ปกติของเชอรี่เนี่ยมันจะเก็บมันอยู่ประมาณตรงนี้นะ hitbox ในการเก็บเกี่ยวผลเชอรี่อยู่ตรงนี้ไอ้ที่มันโชว์ในสวนเราอ่ะมันมาแค่ตรงนี้ ถ้าเขาเปลี่ยนให้มันเก็บได้อยู่ตรงเนี้ยมันจะดีมากคือจะเก็บเกี่ยวสะดวกขึ้นงั้นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้คงเป็นเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้บ๊ายบายครับ มันจะใหญ่อะไรขนาดนี้วะเนี่ย